วันนี้ครับพ่อครัวแมวจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ วันนี้เราอยู่กันที่วัดบางเสาธงนอกครับ มาดูครับว่าวันนี้เราจัดอาหารแบบบุฟเฟ่ต์กันยังไงครับ และในวันนี้ครับลูกค้าสั่งชุดอาหารสุดอร่อยสำหรับงานทำบุญถวายเพลพระที่วัดบางเสาธงนอก ก่อนอื่นนะครับผมขอโชว์เสียงตอบรับจากลูกค้าตัวจริงที่ใช้บริการในครั้งนี้ก่อนครับ เพื่อให้ทุกคนมั่นใจครับว่า ค่าอาหารที่จ่ายให้กับผมนั้นคุ้มค่าไม่เสียเปล่าแน่นอนครับ จะมีประโยชน์อะไรครับ ถ้าคุณจ่ายค่าอาหารบุฟเฟ่ต์ถูกลงนิดหน่อย แต่อาหารไม่อร่อยบริการไม่ดี คุณไม่สามารถย้อนเวลากลับมาแก้ไขได้นะครับ เงินทุกบาทที่ลูกค้าจ่ายให้ผมพ่อครัวแมว ผมบริหารออกมาในรูปแบบการบริการและอาหารที่รสชาติอร่อยถูกปากทุกคน จนทำให้คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่ ไว้วางใจพ่อครัวแมวให้ดูแลเรื่องอาหาร จนคิวเต็มแน่นทุกวัน สำหรับการทำบุญครั้งนี้นะครับ ลูกค้าสั่งเป็นชุดอาหารเริ่มต้นที่ราคาแค่ 7,350 บาทเท่านั้นสำหรับถวายเพลพระและเลี้ยงแขกญาติพี่น้อง ได้อาหารคาวสุดอร่อย 4 อย่างของหวาน 1 อย่าง พร้อมข้าวหอมและน้ำดื่ม ผมพ่อครัวแมวและทีมงานจัดเตรียมอาหารถวายพระให้เป็นชุดสำหรับถวายพระในรูปแบบฉันวงเหมือนในคลิปนี้เลยครับ เนื่องจากทุกคนทั้งฝ่ายลูกค้าและก็ฝ่ายทีมงานของพ่อครัวแมว ต้องการให้งานออกมาดี มีงานอะไรก็ช่วยเหลือกันราวกับพวกเรารู้จักกันมาเป็น 10 ปีแล้ว จนทำให้งานราบรื่น พอจบงานแม่ฝ่ายเจ้าภาพให้ผมและทีมงานช่วยตักอาหารอร่อยๆแชร์ให้กับแขกญาติพี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็แบ่งปันความอร่อยให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วยข้าวมันไก่และขนมที่เตรียมมาเสิร์ฟให้อีกด้วยครับ และใครครับที่ต้องการอาหารอร่อยๆจากพ่อครัวแมว จัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ ติดต่อมาสอบถามหรือปรึกษากับผมพ่อครัวแมวได้ก่อนครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาครับผม ติดต่อกับผมได้โดยตรงที่ 086111 468 หรือแอดไลน์มาสอบถามปรึกษาสั่งอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ได้ที่ LINE แอดนะครับ @chefmea และผลงานของผมพ่อครัวแมวลูกค้ายังสามารถติดตามได้ทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube TikTok เพียงแค่ค้นหาพ่อครัวแมวครับ